สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวของทฤษฎี XY ที่ทรงอานุภาพมาฝากกันนะครับเป็นทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับแล้วก็กล่าวขานในหมู่ของนักบริหาร ที่มีปฏิสัมพันธ์กันกับบุคคลอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการ ไม่ว่าจะเป็นการมี relationship นะครับกับบุคคลรอบข้างในทีมงานต่างๆ ก็แล้วแต่เนี่ยทฤษฎีนี้ทรงอานุภาพมากนะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ทันที แล้วก็ให้ผลที่แตกต่าง พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ในเรื่องของทฤษฎี XY เนี่ยมีแนวคิดง่ายๆ คือแบ่งคนที่เราดีลด้วยนะครับทำงานด้วยหรือเราบริหารจัดการคนต่างๆเนี่ยออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกัน คือกลุ่ม X แล้วก็กลุ่ม Y กลุ่ม X กับกลุ่ม Y เนี่ยความแตกต่างคือมุมมองของเราต่อ บุคคลในกลุ่มที่เราใช้ทฤษฎี X ก็คือเป็นการที่เรามีสมมติฐานที่ว่าคนเนี่ยตามสัญชาตญาณดิบแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่ ชอบเอาตัวรอดนะครับขี้เกียจเกียจคร้านไม่อยากทำอะไรนะครับรักสบายแล้วก็ชอบเอาเปรียบผู้อื่นถ้าเป็นไปได้นะครับเป็นลักษณะของการมองคนในแง่ลบนะครับก็คือต้องสงสัยเอาไว้ก่อนเลยนะครับว่าคนคนนั้นเนี่ยจะต้องไม่ work ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเป็นสัญชาตญาณดิบของคนที่เราดีลด้วยนะครับ ในขณะที่ทฤษฎี Y นั้นมองตรงกันข้ามนะครับมองคนเนี่ยโดยเนื้อแท้แล้วนะครับเป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตาปราณีเป็นคนขยันนะครับเป็นคนที่รักที่จะมีส่วนร่วมเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใครเป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ของทฤษฎีเนี่ยมันจะใช้ได้นะครับในกรณีที่เวลาที่เราเจอใครต่างๆก็แล้วแต่ Y เนี่ยนะครับเมื่ออะไรก็ตามที่เราเจอกับคนที่ดูแล้วไม่น่าจะ work เจอกับคนที่เกียจค้านเจอกับคนที่ดูเหมือนจะเอาเปรียบผู้อื่นหรือว่าแสวงหาประโยชน์อะไรอยู่เสมอเนี่ยนะครับแต่กลับมองในแง่ดีว่าจริงๆโดยเนื้อแท้แล้วเขาน่าจะเป็นคนดีนะครับไอสิ่งที่มันทำให้เราเห็นเป็นแบบนั้นหรือพฤติกรรมในการแสดงออกแบบนั้นเนี่ยมันจะต้องมีเหตุการณ์หรือเรื่องราวแต่อะไรต่างๆเนี่ยเข้ามานะครับเป็นแน่แท้คราวนี้เวลาที่เราจะประยุกต์ใช้ทฤษฎี XY นะครับในการบริหารในการที่เราจะทำงานร่วมกับผู้อื่นเนี่ยนะครับวันนี้ก็จะมีตัวอย่างที่มองเห็นได้ง่ายเข้าใจง่ายๆมาด้วยกันนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าตัวเรานะครับมีการย้ายงานอาจจะไปเป็นหัวหน้างานนะครับหรือว่าไปเป็นส่วนเป็น
ที่
ผู้บังคับบัญชานะครับของหน่วยงานต่างๆที่เป็นคีย์แมนนะครับเราย้ายเข้าไปใหม่นะครับปรากฏว่าเราก็ไปเจอกับเพื่อนร่วมงานหรือเป็นลูกน้องอื่นๆเนี่ยนะครับสมมุติว่าเราย้ายเข้าไปแล้วนะครับเราไปปฏิบัติหน้าที่แล้วเราเจอลูกน้องของเราบางคนนะครับซึ่งทันทีที่เราเข้าไปเนี่ยนะครับเราก็เจอว่าเอ๊ะคนคนนี้นี่ดูแล้วไม่ค่อยขยันทำงานเลยมาทำงานเนี่ยก็มาสายอยู่เนืองๆนะครับแล้วเวลาส่งงานต่างๆส่ง report อะไรต่างๆเนี่ยก็ดูแล้วเหมือนจะไม่ค่อยตั้งใจทำทำออกมาได้ก็ทำไม่ดี นะครับถ้าเราใช้ทฤษฎี X มาจับเมื่อไหร่เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เรามองไปเลยว่าเอ๊ะพอเราเข้ามาทำงานแล้วไอ้คนที่มันเริ่มพอเราย้ายเข้ามาทำงานเนี่ยมาทำงานสายนะครับอยู่เนืองๆ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งเนี่ยนะครับเอ๊ะแบบนี้มันเหมือนกับว่ามันลองของหรือเปล่าไอ้นี่มันต้องเป็นคนที่เกลียดค้านแน่ๆนะครับเป็นคนที่ไม่รักในการทำงาน หรือเป็นคนที่ไม่สนใจไม่มีความรับผิดชอบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตัวเราในฐานะที่เราเป็นหัวหน้างานใหม่ที่ย้ายเข้ามาเนี่ยเราไม่แสดงพระเดชให้เห็นนะครับมันก็จะกลายเป็นว่าเขาได้ใจแล้วก็ spoil ไปนี่เป็นตัวอย่างของการเอาทฤษฎี X เนี่ยมาจับนะครับหรือแม้กระทั่งเวลาที่ลูกน้องเราส่ง report หรืองานเข้ามานะครับพอเราอ่านดูแล้วเนี่ยก็ดูแล้วว่า ในเรื่องของ format ก็ทำได้ไม่ดีนะครับในเรื่องของการสรุปเนื้อหาต่างๆก็เหมือนไม่ได้ตั้งใจทำหรือเหมือนทำมาแล้วก็ มีคุณภาพไม่ได้ตามที่เรา expect เอาไว้เราจะมองว่าคนคนนี้มันคงจะลองมาวัดใจหัวหน้าใหม่ดูหรือเปล่าว่าเรามีความเชี่ยวชาญเรามีความรู้ความชำนาญเกี่ยวทางด้านเนื้องานมากน้อยขนาดไหนนะครับหรือก็คิดว่าทำไปประมาณนี้นะก็เป็น standard ที่หัวหน้างานใหม่ก็คงไม่รู้อะไรหรอกนะครับแบบนี้เรียกว่ามาลองของหรือมาลองภูมิอะไรต่างๆพวกนี้คือเราใช้ทฤษฎี X มาจับเวลาที่เราเจอกับแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ จะแนะนำว่าเวลาที่เราเจออะไรนะครับที่มันเป็นในลักษณะที่เรารู้สึกว่ามันเป็น negative มันไม่ได้ดังใจเรา มันไม่เป็นไปตามที่เราปรารถนาอยากจะให้เป็นมาสายบ้างมา ไม่ทันเวลาอยู่เนืองๆนะครับกลับจากทานข้าวก็บางทีมีผิดเวลาต่างบ้างส่งงานส่งอะไรมาก็ดูแล้วเหมือนมันจะไม่ perfect นะครับทำได้ไม่เต็มคุณภาพเท่าที่ควรจะเป็นเนี่ยนะครับแนะนำว่า ผู้บริหารที่มีการดีลกับบุคคลในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับสามารถเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงมุมมองคนกลุ่มนี้ได้โดยการใช้ทฤษฎี Y หมายความว่า ถ้าเกิดว่าเรามีสมมติฐานเรามีความเชื่อมั่นว่าคนทุกคนเนี่ยนะครับเป็นคนขยันเป็นคนที่ตั้งใจทำงานเป็นคนที่ทุ่มเทนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นสัญชาตญาณดิบของคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่คนมันทำอะไรที่ออกมาเป็น negative เนี่ยเอาจริงๆแล้วนะครับสัญชาตญาณดิบหรือเนื้อแท้เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเป็นสิ่งที่โอเคแต่ผลที่มันออกมาที่เรามองเห็นแล้วมันไม่โอเคแสดงว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างซึ่งเป็นข้อจำกัดเป็นข้อขัดข้องทำให้การแสดงออกหรือผลงานต่างๆเนี่ยมันออกมาเป็นแบบนั้นนั่นคือมองในแง่ดีนะครับมองในแง่ดีไม่ได้เชื่อในสิ่งที่เราเห็นหรือไม่ได้ปักใจหรือไม่ได้มองเริ่มต้นจากคนในแง่ลบตัวอย่างของการนำทฤษฎี Y ตัวนี้เข้ามาใช้นะครับยกตัวอย่างเช่นหากลูกน้องเราเนี่ยนะครับเริ่มมีการ มาสาย1ครั้งนะครับหรือว่าใน 2-3 วันในสัปดาห์หนึ่งก็เริ่ม มาสาย2ครั้ง3ครั้งบ้างเนืองๆต่างๆหากเราใช้ทฤษฎี Y มาจับตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้เราฉุกคิดว่า คนคนนี้เนี่ยนะครับเขาน่าจะมีข้อจำกัดหรือมันน่าจะมีสถานการณ์อะไรที่มันอยู่ภายรอบตัวเขาแล้วมันทำให้เขา ส่งผลให้เขาเนี่ยมาทำงานได้ไม่ทันเวลานะครับหรือว่ามาเกิดอาการมาสายอยู่เนืองๆต่างๆถ้าเราเริ่มด้วยทฤษฎี Y คือมองในแง่ดีไว้ก่อนว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นข้อจำกัดเป็นข้อขัดข้องของเขานะเพราะเราเชื่อมั่นว่าคนทุกคนในโดยเนื้อแท้แล้วมันเป็นคนที่ตั้งใจเป็นคนที่ไม่เกียจคร้านเป็นคนที่ทุ่มเทมันก็จะทำให้เราเนี่ยคิดต่อไปว่าเราควรจะต้องหาข้อมูลประกอบนะครับก่อนที่เราจะตัดสินว่าเขาเป็นคนไม่ดีหรือเรียกไปอบรมหรือตักเตือนหรืออะไรต่างๆที่มันจะค่อนไปทางทฤษฎี X เนี่ยนะครับก็คือเช่นเราอาจจะไปสอบถามเพื่อนร่วมงานต่างๆนะครับเราจะได้ข้อมูลมาว่าคนคนนี้เนี่ยเดิมทีเป็นคนที่ตรงเวลาตั้งใจทุ่มเทมากแล้วเคยได้รับรางวัลพนักงาน ยอดเยี่ยมประจำปีมาก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำไปแต่ว่า พอหลังจากที่ตัวหัวหน้าใหม่ก็คือตัวเราเนี่ยเข้ามาทำงานนะครับหลังจากนั้นก็เริ่มมีการมาสายบ้างนะครับเริ่มมีข้อขัดข้องหรืออะไรต่างๆบ้างเป็นต้นมันจะทำให้เราได้ข้อมูลดิบต่างๆเหล่านี้มาประกอบนะครับแล้วเมื่อตราบใดที่เราใช้ทฤษฎี Y มันจะทำให้เราเนี่ยอยากจะเชิญแล้วเราก็จะเชิญลูกน้องหรือคนที่ พฤติกรรมที่มันแสดงออกมาเนี่ยมันอาจจะมีการมาสายหรืออะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาคุยเพื่อที่จะ พิสูจน์แล้วก็หาข้อมูลที่เพิ่มมากขึ้นนะครับภายใต้สมมติฐานที่ว่าทุกคนจริงๆแล้วน่าจะเป็นคนดีดังนั้นคำที่เราจะพูดกับลูกน้องในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับเมื่อเราใช้ทฤษฎี Y ก็คือเราก็จะสอบถามว่าเป็นยังไงตอนนี้นะครับเรื่องการเดินทางเรื่องชีวิตความเป็นอยู่อะไรมีความลำบากหรือติดขัดอะไรต่างๆบ้างไหมในขณะที่หากเราใช้ทฤษฎี X มาจับปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันจะออกจากเราก็คือทำไมคุณมาสายแบบนี้นะครับคุณไปเขียนใบ ชี้แจงมาเลยนะครับหรือว่าฉันจะลดเงินเดือนของคุณหรือค่าโทษเอาไว้ว่าคุณจะทำอย่างนี้นะครับพวกนั้นจะเป็นทฤษฎี X ไม่นำไปสู่การแก้ไขปัญหานะครับแต่พอเราใช้ทฤษฎี Y เข้ามาจับพวกนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะนำพาเรามาว่าเป็นยังไงชีวิตความเป็นอยู่ช่วงนี้นะครับพักอยู่ที่ไหนหรอนะครับแล้วก็เป็นไงครอบครัวมีครอบครัวแล้วหรือยังนะครับแล้วก็มีภาระมีอะไรทางบ้านมีอะไรต่างๆไหมนะครับอาจจะเชิญมารับประทานอาหารแล้วก็พูดคุยกันนะครับเราอาจจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าอ๋อในตอนนี้เนี่ยนะครับเขาแต่งงานนะครับเขามีบุตรอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็ลูกเนี่ยกำลังที่จะเข้าในชั้นเรียนมัธยมศึกษาต่างๆนะครับซึ่งมันมีค่าใช้จ่ายอะไรที่เพิ่มขึ้นแล้วก็
ระดับ
แฟนเขานะครับก็อาจจะ มีงานทำที่ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้อะไรมากนักทำให้เขาเนี่ยนะครับจะต้องเจียดเวลาในช่วงของกลางคืนเข้าไปขายของยังตลาดหรือแรงต่างนะครับเพื่อที่จะเพิ่มในส่วนของรายได้เนี่ยเข้ามาเจือจุนนะครับเรื่องของค่าเทอมหรือค่าใช้จ่ายต่างๆของครอบครัวอาจจะเพิ่มขึ้นมันก็เลยทำให้กว่าจะเก็บของทำอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับมันก็จะอาจจะมีดึกไปนะครับแล้วก็กระทบต่อในเรื่องของตอนเช้านะครับในการที่จะตื่นมาทำงานหรืออะไรต่างๆต้องมีการเก็บของต้องมีการเตรียมการในระดับหนึ่งเอาไว้สำหรับในคืนวันถัดไปนะครับที่จะเข้าไปขายของเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับทราบข้อมูลได้รู้ข้อเท็จจริงเพิ่มมากขึ้นนะครับว่าอ๋อจริงๆแล้วภาระของเขาที่เพิ่มมากขึ้นด้วย บุตรที่กำลังจะเข้าศึกษาอะไรต่างๆ พวกอย่างนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราที่เป็นหัวหน้าเนี่ยได้มองเห็นได้ตัดสินใจบนข้อมูลนะครับที่กว้างที่เราเปิดกว้างและในขณะที่เราก็เปิดใจเองด้วย เพื่อที่จะรับทราบว่าอ๋อจริง ๆ แล้วเขาก็เป็นคนดีแหละ แต่ว่าด้วยแรงบังคับของfinancial นะครับในบ้านซึ่งอาจจะไม่มีไม่เพียงพอทำให้เขาจะต้องดิ้นรนในการที่จะไปประกอบอาชีพอื่นเสริมทำให้เราอาจจะได้รับทราบในเรื่องของสาเหตุ ประกอบที่แท้จริงก่อนที่เราจะตัดสินใจใช้ทฤษฎี X แล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนโดยที่ไม่ฟังอะไรเลย ไม่ได้เปิดใจฟังอะไรเลยนะครับสิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้หัวหน้าอย่างเราสามารถที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือเข้าไปได้ก็คือ เช่นอ้าวเหรอแล้วคุณขายอะไรล่ะนะครับเราก็อาจจะได้ข้อมูลว่าอ๋อเขาทำอาหารแบบเป็นอาหารตามสั่งขายในตอนเย็น แต่ก็ ทำขายได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าก็ไม่ค่อยมีต้นทุนนะแล้วก็มันมีค่าเช่าที่หรือแรงต่างด้วยอย่างเงี้ยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาในลักษณะแบบนั้นนะครับตัวเราเองในฐานะหัวหน้าเนี่ยนะครับก็เคยได้ยินในเรื่องของผู้บริหารที่เป็นระดับสูงในบางที่เนี่ยนะครับเขาก็แก้ปัญหาในลักษณะนี้นะครับด้วยการที่เสนอว่าเอาอย่างนี้ไหมนะครับไม่ต้องไปขายตอนกลางคืน เพราะว่าเราต้องเตรียม เราต้องไปเสียค่าเช่า เราต้องทำอะไรต่างๆอีกนะครับมันทำให้เราเสียเวลาในการที่ต้องขนของต้องเดินทางต้องเสียค่าน้ำมัน แล้วก็ห้วงเวลาที่ใช้ในการเดินทางในการเก็บของในการเตรียมของเนี่ยมันก็ไปเบียดบังห้วงเวลาในการพักผ่อนในการนอน มันก็เลยส่งผลกระทบทำให้การมาทำงานเนี่ยนะครับมันอาจจะมาไม่ทันบ้างหรือผิดเวลาอะไรต่างบ้างเป็นต้นเนี่ยด้วยการเสนอว่าเอาอย่างนี้ขายอะไรทำอะไรเก่งนะครับเดี๋ยวตรงนี้เข้ามาแล้วก็ทางบริษัทเนี่ยนะครับก็
ให้
โดยตัวเราที่เป็นผู้บริหารหรือเป็นหัวหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองมาเอาแบบนี้ไหมลองมาทำเป็นเมนู แล้วก็ลองไปในแต่ละแผนกว่าใครสนใจที่จะสั่งเป็นข้าวกล่องอาหารกลางวันอะไรต่างๆล่วงหน้านะครับในแต่ละวันนะในขอบข่ายที่ ลูกน้องเราสามารถที่จะผลิตได้ทำได้โดยที่ไม่เกินกำลังแล้วก็ไม่เกินต้นทุนมากจนเกินไปนะครับผลที่เกิดขึ้นก็คือว่าก็มีคนในบริษัทอาจจะต่างแผนกต่างส่วนอะไรกันขึ้นมาเนี่ยนะครับแทนที่เขาจะออกไปทานข้าวข้างนอกเขาก็สั่งมันก็win-win ครับก็คือเขาไม่ต้องออกไปแล้วถ้าเกิดว่าในแบบนี้เกิดทำอาหารอร่อยสะอาดในปริมาณพึงพอใจขึ้นมาเนี่ยก็กลับกลายเป็นว่า
ที่
สามารถที่จะขายแล้วก็นำมาเป็นรายได้นะครับในงานชดเชยตรงนั้นโดยที่ไม่ต้องมีเรื่องของค่าเช่าที่แล้วก็การ move นะครับซึ่งต้องเสียทั้งเวลาแล้วก็ค่าน้ำมันหรือแรงต่างเป็นต้น หรือเราอาจเพื่อนๆที่อยู่ในบริษัทใกล้เคียงหรือหน่วยงานใกล้เคียงต่างๆนะครับที่เรามี
จะมี
information อยู่เนี่ยเราก็เสนอไปนะครับให้เป็นโอกาสในการที่จะไปช่วยเขาจากการที่เขาต้องทำงานเพื่อหารายได้เสริมต่างๆ เป็นต้นนะครับพวกนี้ มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นหัวหน้างานหรือผู้บริหารหรือคนที่ทำงานกับคนอื่นเนี่ยมีทฤษฎี X หรือมี negative mind อยู่ในใจนะครับมองคนว่าว่าแล้วนะครับจะต้องเป็นคนที่ไม่ดีเป็นคนที่ขี้เกียจอยากลองภูมิ อยากลองของอยาก ดูว่าหัวหน้าใหม่จะเป็นอะไรอย่างนั้นใช่ไหมพวกนี้นะครับจะไม่ได้แนวทางในการแก้ไขปัญหาแล้วก็จะไม่ได้รับทราบในข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงของทางลูกน้องประกอบด้วยดังนั้นทฤษฎี Y เนี่ยนะครับมันจึงเป็นทฤษฎีที่คนที่เป็นหัวหน้างานโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผู้บริหารและคนที่ดีลกับคนเยอะๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปตัดสินใจอะไรหรืออย่าเพิ่งไปปักใจอะไรในสิ่งที่เราเห็นว่ามันไม่ดีไม่งามไม่ถูกไม่เหมาะสมไม่ perfect ต่างๆแต่พึงที่จะมองไปว่าจริงๆแล้วโดยเนื้อแท้โดยสัญชาตญาณดิบดั้งเดิมของคนแต่ละคนนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีทุกคนมีความตั้งใจนะครับแต่ด้วยเหตุปัจจัยอะไรบางอย่างตรงนั้นมันทำให้มันก่อให้เกิดผลลัพธ์เป็นแบบนั้นมันก็จะนำพาเราเนี่ยเข้าไปสู่การหาข้อมูลของเหตุปัจจัยต่างๆอีกหนึ่งตัวอย่างก็อย่างเช่นเวลาที่เราย้ายเข้าไปทำงานหรือว่าเราไปเจอกับคนคนอื่นที่เวลาสรุปงานเป็น report อะไรมาส่งเราเนี่ยนะครับเราอาจจะดูแล้วเอ๊ะอะไรนะในการจัดหน้าเอกสารดูแล้วก็ไม่เห็น ทำก็ไม่สวยงามสรุปอะไรต่างๆตรงนี้นะครับอาจจะเป็นเอกสารเกี่ยวกับการเงินบัญชีก็ดูแล้วนะครับมันก็ ยังไม่สมบูรณ์นะครับยังมีตกมีหล่นหรืออาจจะมีการผิดพลาดอะไรต่างๆเกิดขึ้นถ้าทฤษฎี X นำปุ๊บเนี่ยเราก็จะเรียกเลยไหนว่ายังไงทำไมแค่นี้ก็ผิดไปแก้มาใหม่ถ้าผิดอีกทีนึงไม่ต้องแล้วนะครับเดี๋ยวจะ ปีนี้ไม่เสนอให้พิจารณาในเรื่องของการได้รับโบนัสหรือเรื่องต่างมันกลับกลายเป็นการคาดโทษเป็นการมอง คน ในเชิงที่จะมีการทำโทษนะครับหรือมีการกล่าว blame อะไรต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมาแต่ถ้าเราใช้ทฤษฎี Y เข้ามาปุ๊บเนี่ยเอ๊ะคนคนนี้ดูแล้วทำไมเรื่องของ skill ในการจัดหน้าเอกสารก็ยังไม่ดีนะทั้งที่มันควรที่จะดีกว่านี้ก็เท่าที่ดูแล้วเนี่ยอายุการทำงานก็น่าที่จะในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ดูแล้วเอกสาร report ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเงินและการบัญชีต่างๆก็ยังมีการผิดนะครับมีข้อผิดพลาดอะไรต่างๆเกิดขึ้นหากเราใช้ทฤษฎี Y นำตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะนำเราไปสู่การเจรจาการที่เราจะไปพูดคุยว่าเป็นยังไง ช่วงนี้นะครับเราทำงานมาเราเรียนจบอะไรมาหรอนะครับหรือว่าเราทำงานที่แผนกไหนมานะครับกี่ปีอะไรยังไงเราอาจจะได้รับทราบนะครับก็มีเรื่องราวในลักษณะเช่นนี้ที่ใช้ทฤษฎี Y แล้วก็ไปเจอว่าสรุปว่าคนคนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่เป็นคนเก่งนะครับแต่เป็นคนเก่งทางด้านสายงานอื่นที่เกี่ยวข้องมาก่อนนะครับแล้วก็ในบริษัทนั้นในเส้นทางของการเจริญเติบโตเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการ rotate หรือมีการหมุนเวียนนะครับให้ไปยังแผนกยังส่วนงานอื่นๆเพื่อที่จะได้เรียนรู้งานนะครับในภาพรวมในการที่จะประกอบ career path ในการเติบโตเป็นผู้บริหารที่สูงขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะได้มองเห็นแล้วก็เข้าใจภาพรวมของงานในหลายๆอย่างซึ่งบริษัทต่างชาติมักจะใช้วิธีนี้ในการหมุนวน career path นะครับเราจะไม่ค่อยได้เจอแบบนี้นะครับกับในบางบริษัทที่เป็นเส้นตรงเส้นเดียวที่ expert ด้านเดียวแล้วก็ขึ้นไปเลยนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แนวคิดของที่เป็น global แล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะพยายามให้คนที่เป็น key man หรือคนที่มี performance ดีๆเนี่ยนะครับได้มีโอกาสไป ทำงานไปเห็นงานในส่วนอื่นที่เกี่ยวข้อง เพราะว่า once เมื่อเขาขึ้นสู่ตำแหน่งบริหารแล้วเขาจะมองเห็นอะไรในภาพรวมได้อย่างรอบคอบแล้วก็ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับก็ถ้าเราใช้ทฤษฎี Y เข้ามาจับเนี่ยพอเราคุยกับเขาปุ๊บเนี่ยมันก็อาจทำให้เรารู้ว่า เขาเติบโตมาในส่วนหรือในฝ่ายหรือแผนกอื่นนะครับทำงานดีมาโดยตลอด แต่ว่าเขาเพิ่งจะ rotate หมุนเวียนมานะครับมาสัมผัสกับงานในเรื่องของฝ่ายการเงินและบัญชีนะครับเมื่อในวงรอบเดือนหรือในวงรอบ 2-3 เดือนอะไรที่ผ่านมานะครับมันก็เลยทำให้ ในเรื่องของกระบวนการเรียนรู้ในเรื่องของการฝึกในการทำ report ต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็มีความเก่งในด้านของการเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้นพอเราใช้ทฤษฎี Y จับปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ทันทีว่าอ๋อจริงๆแล้วคนนี้เขาเป็น key man นะครับเขาเรียนรู้ได้ขนาดนี้ก็ถือว่านะครับมีกระบวนการเรียนรู้ในเรื่องของการเงินและบัญชีที่รวดเร็วนะครับเพราะว่าเรื่องของการเงินและบัญชีมันก็เป็นเรื่องเฉพาะนะครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงส่วนในเรื่องของการจัดการ format ต่างๆเนี่ยงานที่ผ่านมาเขาอาจจะรับผิดชอบในส่วนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางด้านของการใช้ พวก word processing นะครับหรือว่า โปรแกรมสำเร็จรูปที่ทำงานทางด้านเอกสารอะไรเท่าไหร่ ตรงกันข้ามมันจะทำให้เรามองเห็นว่าโอ้เขาเป็นสายปฏิบัติจากในหน่วยงานอื่นเข้ามา พอเข้ามาใน accounting ต่างๆเนี่ย skill ในเรื่องของการจัดเอกสาร ซึ่งเดิมทีเขาเป็นนักปฏิบัติในส่วนงานอื่น เขาไม่มีโอกาสได้ทำเท่าไหร่เนี่ยเขายังขาดตรงนี้อยู่ มันก็เป็นโอกาสที่ทำให้เราเห็นว่าอ๋อคนคนนี้เป็นคนที่ ตั้งใจนะครับแล้วก็เรียนรู้ทางด้านการเงินการบัญชีได้ไวแล้วเขามี basic knowledge เกี่ยวข้องกับทางด้านสายงานอื่นเนี่ยเป็นทุนเดิมที่ดีอยู่แล้วนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยนำพาไปสู่แนวความคิดที่ว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลองไปอันนี้มาลองไป take course หรือมีคนมาติวในเรื่องของกระบวนการในการจัดทำ word processing นะครับหรือจัดการเอกสารในเบื้องต้นไม่ยากเลย ซึ่งในปัจจุบันในการเรียนรู้พวกนี้เนี่ยมันมีแหล่งในการเรียนรู้ต่างๆนะครับมันไม่ใช่อุปสรรคอะไรที่ร้ายแรงเพียงแต่ว่าเขายังไม่ถนัดในส่วนตรงนี้เท่านั้นเองนะครับแต่เป็นคนที่เรียนรู้ไวพอเรารู้แบบนี้เนี่ยเราก็จะเสนอโอกาสนะครับเขาก็จะได้มีโอกาสเข้าไปเรียนรู้ไปติวเข้มนะครับไปฝึกปฏิบัติในเรื่องของการจัดทำเอกสารโดยใช้โปรแกรมที่เป็นแอปพลิเคชันทางด้านคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็มันก็จะมาเสริมเมื่อใช้เวลาเรียนรู้ในเวลารวดเร็วตอบโจทย์ในงานในอนาคตอันใกล้นะครับออกมาก็มีการจัดหน้าเอกสารอย่างถูกต้อง ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเขาอาจจะขาดโอกาสหรือจริงๆแล้วไม่อาจจะไม่ได้มีโอกาสทำงานที่มันใช้เรื่องของการต้องมาใช้คอมพิวเตอร์พิมพ์งานหรืออะไรต่างๆเท่านั้นเองนะครับมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ตรงนี้ คนที่จะก้าวเข้าสู่ ก้าวผ่านเส้นที่เราจะหุนหันพลันแล่นแล้วก็มองตัดสินคนว่าเป็นคนไม่ดีเนี่ยนะครับก้าวผ่านเส้นบางๆนั้นได้ก็ด้วยทฤษฎี Y ในการที่มองแล้วก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เราเห็นมันไม่ดีไม่ perfect ไม่งาม แต่ว่าในสัญชาตญาณดิบของคน คนนั้นแล้วก็โดย basic ของคนทั่วๆไปเนี่ยมันเป็นคนที่ดีที่ตั้งใจเรียนรู้ที่ทุ่มเทอยู่แล้วนะครับมันก็จะทำให้เรามองในเชิงบวกนะครับเป็น positive mind ของเราแล้วก็ได้เปิดใจเราให้เราเข้าไป หาข้อมูลที่เกี่ยวข้องได้รับทราบข้อมูลที่ครอบคลุมนะครับแล้วก็ตรงประเด็นมากขึ้นมาประกอบในการที่เราจะบริหารจัดการคนให้มีการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็ในภาพรวมเป็นไปได้อย่างดียิ่งขึ้นจากตัวอย่างนะครับที่ได้ชี้ให้เห็นใน2ตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นการมาไม่ตรงเวลาบ้างอะไรต่างๆจากเนื่องจากปัญหาการต้องทำงานพิเศษในช่วงค่ำคืนหรือ ความไม่ perfect นะครับในเรื่องของการ จัดทำเอกสารด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์แล้วก็เรื่องของกระบวนการ knowledge นะครับเกี่ยวกับทางด้านการเงินและการบัญชีต่างๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นนะครับค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าใครก็แล้วแต่ที่ขึ้นมานะครับในการบริหารจัดการในการดีลกับคน ต่างๆเนี่ยนะครับหากเรา นำทฤษฎี X หรือเรามองคนในแง่ลบเข้ามาก่อนนะครับมันก็จะทำให้เราไปตัดสินอะไรที่มันอาจจะทำให้เราพลาดโอกาสในการได้รับทราบสิ่งที่เป็นข้อมูลที่เป็นความจริงหรือพลาดโอกาสในการที่เราจะได้ส่งเสริมในสิ่งที่มันดีอยู่แล้วให้มันดียิ่งขึ้นซึ่งในปัจจุบันนะครับมีหัวหน้างานและผู้บังคับบัญชาหลายๆคนที่มีพอเข้ามาในตำแหน่งมั่นใจในตัวเองมากทุกอย่างเวลาใครที่มองอะไรแล้วขวางหูขวางตาไม่ถูกต้องไปหมดก็จะตัดสินไปก่อนเลยนะครับเหมือนกับที่เขาบอกว่า อย่าตัดสินคนอย่าตัดสินหนังสือจากปกนะครับ Don't judge the book by its cover นะครับที่เป็นคำท็อปฮิตว่าเราอย่าไปตัดสินจากในสิ่งที่เราเห็นอย่างเดียวนะครับจริงๆแล้วมันก็สะท้อนในลักษณะเช่นนี้เหมือนกันนะครับ หากเราใช้ทฤษฎี Y นำมันจะทำให้การเจรจาการพูดคุยการคิดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะอยู่บนพื้นฐานของเมตตาธรรมนำมาก่อนเลยนะครับคือมองในแง่ดีแล้วก็พร้อมที่จะร่วมฟังร่วมเข้าใจร่วมแก้ไขปัญหาแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนให้ คนต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับได้มีโอกาส แสดงฝีมือได้มีโอกาสเรียนรู้แล้วก็ประสบความสำเร็จซึ่งในภาพรวมแล้วนะครับองค์กรจะเป็นหน่วยงานที่จะได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับอย่างไรก็ตามในทฤษฎี XY เนี่ยนะครับก็ ทฤษฎี Y นำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่นำพาโอกาสอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะใช้ทฤษฎี Y ทุกอย่างกับทุกคนเสมอไปนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันอาจจะมีคนประเภทที่สุดโต่งที่เป็นแบบประเภทที่เข็นไม่ขึ้นประเภทที่โดยสัญชาตญาณดิบนะครับอาจจะเป็นคนแบบนั้นแล้วก็กระทำมานานนะครับมันจะกลายเป็นว่าถ้าแบบนั้นเนี่ยนะครับเราก็อาจจะถูกหลอกนะครับถูกใช้งานหรือว่าถูกที่จะโกหกอะไรต่างๆได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามแล้วทฤษฎี Y ก็ยังคงนำมาซึ่งความมีเมตตานะครับในการที่เราจะไปเข้าใจในสัญชาตญาณดิบของคนที่อาจจะทำตัวไม่ดีมาโดยตลอดแล้วทำให้เราเข้าใจไปได้ข้อมูลนำไปสู่ root cause นะครับหรือว่าสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เขาเป็นแบบนั้นเพราะเราเชื่อมั่นเหลือเกินว่าทุกๆคนเนี่ยเหมือนกับว่า ในช่วงของตั้งแต่เกิดมาเนี่ยทุกคนมันเหมือนผ้าขาวบริสุทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นพอเขามาเจอ ประสบการณ์อะไรต่างๆที่มันเป็นเชิงลบมันก็ขัดเกลาให้เขานำไปสู่แนวความคิดแบบนั้นนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้เมตตาธรรมนำแล้วเราก็สามารถเข้าไป ช่วยเหลือสนับสนุนนะครับแล้วก็ดึงในส่วนดีๆให้มันเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นถ้าถามว่าทฤษฎี X กับทฤษฎี Y นะครับตรงนี้ตัวไหนที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการที่เราเผื่อใจนะครับแล้วเราก็ประยุกต์นำทฤษฎี Y เนี่ยเข้ามามองนะครับแล้วก็ นำให้เราไปสู่กระบวนการในการรับทราบข้อมูลวิเคราะห์เข้าใจนะครับร่วมแก้ไขสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมสุดท้ายแล้วคนที่จะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับก็จะเป็นองค์กรแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะได้ก็คือความรักความเข้าใจนะครับมันจะเสริมในเรื่องของ leadership ให้กับตัวเราเองนะครับในการที่ลูกน้องเนี่ยจะเห็นว่าอ๋อที่ผ่านมาไม่เคยมีนายคนไหนไม่เคยมีหัวหน้าคนไหนที่เข้ามาคุยเข้ามารับทราบในตัวปัญหาแล้วก็พยายามที่จะแก้ปัญหาต่างๆให้กับเขานะครับก็จะมีเราที่เป็นคนที่เข้าไปแล้วก็อย่าลืมนะครับเมื่อเรารับทราบในเรื่องของปัญหาข้อขัดข้องอะไรต่างๆแล้วเราในฐานะที่เราเป็นหัวหน้างานเราเป็นผู้บริหารหรือเราเป็นเพื่อนร่วมงานต่างๆที่พึงที่จะหยิบยื่น ความรู้ข้อแนะนำหรือโอกาสต่างๆให้เขาได้เนี่ยถ้าเราหยิบยื่นให้ได้อันนั้นเราจะได้ในเรื่องของความรักแล้วก็ความศรัทธานะครับเป็นของแถมเสริมเข้ามาด้วยและนี่คือทฤษฎี X และ Y ที่มีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับในการนำไปประยุกต์ใช้เชื่อนะครับว่ามันจะสามารถช่วยให้เรา มีโอกาสในการสนับสนุนส่งเสริมนะครับและผู้ที่ได้ประโยชน์ร่วมกันก็คือองค์กรนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ